เปิดบันทึกรักคนดัง สยบอาถรรพ์ เจ็ด ปีที่ว่าแรง เจอกำแพงรักที่มั่นคงแข็งแรงกว่า มาเริ่มกันที่คู่รักพระนางอย่างหนุ่มธันวาสุริยจักรและสาวกรีนอัษฎาพร คู่รักที่คบหาดูใจกันมาถึง เจ็ด ปี และกำลังจะขึ้นปีที่ แปด จากวันนั้นถึงวันนี้ ความรักของทั้งคู่นั้นยังคงหวานน้ำตาลเรียกพี่อยู่เหมือนเดิม ต่อมาที่คู่รักของพระนางอย่างหนุ่มหมากปริญและสาวคิมเบอร์รี่ คู่รักที่เพิ่งควงแขนกันไปฉลองครบรอบความรัก แปด ปี แบบหวานหยดย้อยกันไปหมาดๆ ดูเหมือนความรักของทั้งคู่นั้นจะสุกงอมเต็มที่แล้ว เพราะมีข่าวแว่วๆออกมาถี่ๆว่าปีหน้าแต่งแน่นอน แฟนคลับรอลุ้นกันได้เลยครับ มาที่คู่รักของนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดา กับไฮโซหนุ่มภูผาเตชะณรงค์ที่ได้จับมือกันก้าวผ่านความรัก เจ็ด ปีมาแบบสวยงามและมั่นคง และตอนนี้ความรักของทั้งคู่นั้นก็กำลังขึ้นปีที่ สิบ อย่างแข็งแรงอีกด้วยนั่นเอง ถัดมาที่คู่รักมาราธอนต้องยกให้คู่นี้ไปเลยสำหรับคู่ของหนุ่มแดนวรเวชและนางเอกสาวสุดแบ๊วแพทตี้อังสุมาลิน เป็นคู่ที่มุ้งมิ้งน่ารักจับมือกันหวานมานานขึ้นปีที่ สิบ แล้ว เป็นรักที่เข้าใจและมั่นคงมากๆ ซีนโรแมนติกขอแต่งงานต้องมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ข้ามมาต่อกันที่คู่รักพระนางข้ามช่องอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณี จากจุดเริ่มต้นในหนังที่ทั้งคู่เคยเล่นด้วยกันในปิตุภูมิพรมแดนแห่งรัก ถึงวันนี้รวมแล้วก็ เก้า ปีที่ความรักของเวียร์และเบลล่ายังคงจับมือกันเหนียวแน่นและมั่นคงมากๆนั่นเอง มาต่อกันที่คู่รักของนักร้องหนุ่มจูเนียร์กรวิทย์และนักร้องสาวนูนาหนึ่งธิดา คู่รักนักร้องที่จับมือกันข้ามผ่านอาถรรพ์รัก เจ็ด ปีมาแล้ว และความรักของทั้งคู่ก็เดินทางเข้าสู่ปีที่ แปด แล้วนั่นเอง ต่อกันที่คู่รักของสารวัตรหมีและนางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิด คู่รักมาราธอนที่คบหากันมานานกว่า สิบ ปี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ก้าวผ่านมาได้ด้วยดี ถัดมาที่คู่รักของพระเอกหนุ่มนิววงศกรและนางเอกสาวนาวทิสานาฏ คู่รักที่หวานกันดีไม่มีแผ่วมานานถึง แปด ปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ข้ามมาที่คู่รักซุปตาของหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะและนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา คู่รักดาราที่รู้จักและคบหากันมานานกว่า เก้า ปี ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะเปิดตัวว่าคบกันอย่างเป็นทางการ ปิดท้ายกันที่คู่รักของพระเอกหนุ่มก๊อตจิรายุและนักแสดงสาวโบเบญจวรรณคู่รักดาราที่คบหากันมานานถึงแปดปีแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ